ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แหม่มที่ดินสวยชัยภูมิก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มีที่ดินของบ้านโนนรังตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิมาฝากนะคะ ที่แปลงนี้จะมีบ้านสวนได้หนึ่งหลังค่ะ โดยรูปแปลงเองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยค่ะ ที่แปลงนี้ติดสวนน้ำวิชิตชัยวอเตอร์ปาร์คนะคะ ซึ่งเป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดชัยภูมิค่ะ หน้าแปลงเองนะคะก็จะมีลำห้วยใหญ่พัดผ่าผ่านนะคะ จะมีน้ำตลอดปีค่ะ ตรงนี้นะคะ มีถนนหน้าแปลงด้วยเนาะ แล้วก็จะเป็นที่ด้านข้างเป็นที่ถมค่ะ มีบ้านสวนให้หนึ่งหลังนะคะ ค่ะ บ้านสวนก็จะมีห้องหนึ่งห้องแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่แปลงนี้เป็นที่นานะคะเพื่อนๆ สามารถทำนาได้ทำเป็นบ้านสวนได้ค่ะ ห่างจากตัวนาหนองทุ่มประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ ติดถนนสายนาหนองทุ่มไปนกเขาทองค่ะ ที่แปลงนี้เดินทางสะดวกนะคะ มีขนาดทั้งสิ้น สาม ไร่ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและเข้าชมแปลงได้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ ที่รับชมและติดตามกันนะคะ ไว้เที่ยวหน้าจะเอาที่สวยๆมาฝากอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ